สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้โชคใหญ่ สิ่งดีๆกงล้อของโชคลาภกำลังจะหมุนเข้ามารวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาการเรียนรู้พัฒนาตัวเองจะดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 กันเลยนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเขาเรียกว่าเป็นกงล้อเป็น วงจรของโชคชะตาโชควาสนาโอกาสนะครับในการที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเพื่อพลิกชีวิตของพี่น้องชาววันศุกร์จากจุดตกต่ำจากจุดล้มเหลวจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นการงานจะดีขึ้นคนที่รอคอยเรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะสมหวังงานจะเติบโตมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะครับพลิกวิกฤตได้เป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับเส้นทางของการเงินก็จะมีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับการเจรจาธุรกิจการเงินจะดีเยี่ยมเงินจำนวนที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้นะครับหรือว่าอาจจะคิดว่ามันสูญเสียไปก็มีแนวโน้มที่จะได้มาในช่วงเวลานี้นะครับ